สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เราอยู่ที่ประเทศสปปลาวนะครับ ดูทางแบบ อือหือโอ้โห ดูอือหือ
ขับรถเทล
นี่ครับผู้ละขับพากูมาหลงนะ <laughs> พาผมหลงนะครับหัวหน้าเทียว
ไม่ได้หลงเปิดทางเนาะ
โอ้โห นี่ ใครจะคิดมานะ ผมคนหนึ่งอะครับ ไม่มา
สุด
โอ้นี่นะครับ นี่เราจะเป็นการ record คลิปวิดีโอนะครับ อยู่สภาพ นี่ตอนแรกเราจะเจอโคลนนะครับ จังหวะนี้นะครับ ฝุ่นแล้วก็ดุโอ้โหนี่ครับ
ให้มันครบทุกรส
อือหืออันอันนี้อันนี้กี่คะแนนเนี่ยเต็มสิบเนี่ยเจ้าเนี่ย
ห้าเอง
โอ้ห้าเราจะเจอหกกว่านี้ใช่ไหมครับ โอ้ยเหี้ย
เราจะเจอยิ่งกว่านี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ดูการสั่นนะครับของกล้องนะครับ โอ้โห สุดจริง โอ้โหโอ้รถทัวร์ก็มาได้
ทำเองอะรอบที่แล้ว
อืมพี่โอก็ถ่ายวิดีโอไว้ปีก่อนนะ
<laughs> พี่ถ่ายไว้ตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้
รีบเอาเข้ารีบเอาเข้า
โห เกือบหล่น
นี่ความสุขเล็ก
อืมก็อันนี้ไม่สุกแล้ว ความสุขเล็กๆ
ๆเรา
สบายดี ผมได้มีโอกาสเข้ามาดูงานในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านครับที่สปปลาว วันนี้เราเป็นการ road trip นะครับเข้าที่พักบรรยากาศสองข้างทางอุดมสมบูรณ์สวยงามมากครับ ผู้คนเป็นมิตร มิตรภาพ <laughs>
เสียงตึกตึกน้องหัวโขกอ่ะ
หัวหัวคุย หัวเข่า
ต้องโขกดังขนาดนี้เต้
เดี๋ยวส่งให้ดอก
ไม่ได้กดไทยนะ เขาขุดอะไรวะอ๋อขุดห้องน้ำเหรอ ไม่ใช่มั้ง หาปูเหรอ
ขุดปูบ่
โอ้โห อ๋อ
ไม่ร้อน
เป็นไงล่ะ ไง
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ กำลังเดินทางเข้าสู่ที่พัก โอ้โหถนนหนทาง ผมยอมจริงๆนะครับ
ไง ถ่ายเป็นคนจีนเลยแหละ โอ้ยเหี้ย
แถม
แถม สองโต๊ะ
แต่ว่าเขาเจ้าอยู่ได้พนักงานผู้หนึ่งแปดล้านเก้าล้านสิบล้านเนาะ
ที่
นี่ไม่มีที่คีบ
จ้า
ว้า
เขาเปิดอันนั้นกันยังเปิดเปิดเบียร์กันเนี่ยมีที่เปิดไหม
ไอ้อ้วนเปิดให้
แต่ถ้าผมเปิดพี่ต้องกินนะ
ขณะเดินทางมีรถติดลม อยู่ระหว่างทางกลับคนดีอย่างพวกเรานะครับ เข้าไปช่วยจากนั้นก็รับ
โอ้ครับนี่เรามาของคนดีครับผม
เราต้องตบรางวัลให้คนดีครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะครับ เมื่อคืนก็ถือว่าหนักพอสมควรทั้งการเดินทางนะครับ และการ ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคน local วันนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ นี่เราอยู่ที่ชั้นบรรยากาศนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน เมตร โอ้โห สวยจริงๆ
มีแมงมุมด้วยสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน โอ้ยมีรถน้อยด้วย
ของเล่น
โอ้มีความสุขแล้วเนาะหมูเจ้าเนี่ย ไหน ขณะนี้ผมลงจากเขาแล้วกำลังเดินทางเข้าสู่ หลวงพระบาง
ลงฟิวชั่นไม่ได้
บรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขา
โอ้ฝั่งนู้นทำไมสวยกว่าวะ
สดชื่นจริงๆ
โอ้ยอันนี้มันไม่ไปทางนี้วะ มันลงน้ำไปทำไม
แรงรถมันแรงรถมัน
ต้องบอกก่อนนะฮะ ระหว่างเดินทางไม่มี คลื่นแม้แต่ขีดเดียว
Take some video.
ความบันเทิงเดียวคือวิทยุนะฮะ